สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวกับพี่น้องยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสแพรวบอสซันพี่น้อง เป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋าเพิ่นย่างออกจากห้างเพิ่นก็โดดเกียร์ชี้แอวกันพี่น้อง เป็นตาฮักคักแล้วก็โพสต์แคปชั่นอิ้วอิ้วโอ้ยพี่น้องเป็นตาฮักคักสุขอยู่ที่ใจแม่นอีหลีพี่น้องความสุขอยู่ที่ใจอันใดมีความสุข โฟกัสปัจจุบันโฟกัสความสุขคนฮักกันก็เป็นตาฮักคักพี่น้องเราก็บอกว่าเพิ่นชอบกันเนาะเพิ่นเฮ็ดจั่งใดก็ได้ตั่วแม่นบ่พี่น้องพระเอกเลาก็บอกแล้วว่ามีคำตอบแล้วอยู่ที่ว่าสิเว้าตอนใดเนาะพี่น้องเป็นตาฮักแต่พระเอกเป็นคนจริงพูดจริงทำจริงคักอีหลีเด้พี่น้องเป็นตาฮักคักนางเอกก็โชคดีคักพี่น้องพระเอกและนางเอกโชคดีทั้งสองคนพี่น้องมาเจอกันดูแล take care ซึ่งกันและกัน support ซึ่งกันและกันเป็นตาฮักคักพี่น้องตาฮักตาแพงเบิ่งแล้วก็มีความสุขยิ้มตามพี่น้องย่างจับมือกันออกไปแล้วก็อันจับคอจับบ่าไหล่ติพี่น้องแล้วก็ไปกระโดดเกี่ยคอกันพี่น้องเกะขึ้นแอวพี่น้องเป็นตาฮักคักอุ้ยหล่อน่าฮักคักพี่น้องพระเอกก็หล่อนางเอกก็สวยงามหุ่นดีนางเอกแล้วก็คอมเมนต์พี่น้องถ้าดูแล้วหมายถึงผู้ใดที่บ่มักนะเบิ่งแล้วบ่ถูกตาบ่ต้องเข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเลื่อนผ่านเอาแต่คนที่เฮาฮักเฮาเชียร์อั่นบอสแพรวบอสซันเด้อพี่น้องจ๋าบอสแพรวเลาก็บอกจั่งซี้ก็แม่นอีหลีนั่นล่ะเอาแต่คนที่เฮาฮักถ้าบ่มักก็บ่ต้องมาเบิ่งเพราะฉะนั้นเข้าใจตรงกันเนาะพี่น้องจ๋าท่านนี้เราก็ว่าขออนุญาตบอสแพรวอ่านคอมเมนต์สู่ฟังพี่น้องเราคนหนึ่งแหละเลยชอบมากโมเมนต์แบบนี้น่ารักที่สุดเลย เอส พี ขอให้มีความสุขมากๆนะคะเห็นแล้วก็มีความสุขยิ้มตามนี่คือความสุขจริงๆค่ะทำไปเถอะค่ะใครก็ไม่ต้องสนใจนะคะความสุขของเราทำไปเลยต้องอย่างนี้สิ เอส พี น่ารักที่สุดอะไรที่ทำให้เรามีความสุขและไม่ทำให้ใครเดือดร้อนทำไปเถอะความสุขของเราเติมเต็มไปเลยน่ารักที่สุดเลยเฮ็ดงานก็เมื่อยมาแล้วสิ่งใดที่มีความสุขก็เฮ็ดโลดเด้อมีความสุขมากๆนะคะความสุขความอบอุ่นความน่ารักคนที่อยู่ข้างๆนี่แหละเห็นเขามีความสุขขอให้รักกันนานๆนะคะแฟนคลับแฟนเพลงก็มีความสุขไปนำพี่น้องคนที่เฮาฮักมีความสุขเฮาก็มีความสุขนำเพิ่นดีใจกับเพิ่นพี่น้องจ้าเบิ่งแล้วก็มีแต่โมเมนต์งามๆสวยๆหวานๆให้ยิ้มตามตลอดพี่น้อง เอส พี นี่น่ารักที่สุดเลยน่ารักมากค่ะขอให้ลงเอยกันเร็วๆนะคะพี่น้องเพิ่นกับพระเอกเราตอบชัดเจนเด้พี่น้องรอแต่สิเปิดโตกันมื้อใดพี่น้องน่ารักคักพี่น้องดีใจนำเพิ่นพี่น้องจ๋าหมู่เจ้าเป็นจั่งใดคือยายนิวบ่ยายนิวน่ะฟินนำเพิ่นพี่น้องหวานแหววโรแมนติกคักพี่น้องจ๋าพระเอกกับนางเอกน่ารักที่สุดเลย มีความสุขมากๆนะคะ เห็นคนมักกันพวกเฮาก็มีความสุขพี่น้อง ผู้ใดอิจฉารับบ่ได้ก็แล้วแต่ผู้เฮาฮักเฮาแพงเฮามีความสุข โฟกัสที่ความสุขโฟกัสที่ปัจจุบันจ้า รักนะคะ ทั้งสองคนขอให้พระเอกนางเอกเฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปจ้า พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย